สวัสดีครับ พ้อกับผมอีสานหลายรูปแบบ ช่วงนี้ก็เป็นหลังช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็อยากให้เบิ่งสภาพของทุเรียนปลูกใหม่หรือทุเรียนน้อยที่เราเริ่มปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ หลังจากจะผ่านพ้นฤดูหนาวนะครับ อาการของทุเรียนก็มีหลายอาการด้วยกัน อาการที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่า ยอดแห้งนะครับ ใบหล่นนะ เนื่องจากอากาศหนาวจนเกินไปเฮ็ดให้ใบบ่สามารถปรับตัวได้ เมื่ออากาศเย็นจนเกินไปนะครับ ใบก็จะหล่นนะครับ ใบก็จะหล่น แล้วก็เฮ็ดให้มีอาการของยอดแห้ง หลายคนบอกว่าอาการแนวนี้คืออาการแพ้หนาวนะครับ แต่จริงๆแล้วนะ เป็นอาการของความอ่อนแอของทุเรียนนะครับ คือว่าแพ้อากาศ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดเชื้อโรคเข้ามาครับ เชื้อโรคเข้ามาก็ได้แก่เชื้อรานะครับ ราต่างๆ ว่าจะเป็นราใบแห้ง ราใบจุด หรือว่ารากินใบ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะเฮ็ดให้ใบหล่นนะครับ ใบหล่นแล้วก็ยอดแห้ง ถ้าอาการหนักก็ยืนต้นตายในที่สุด เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งอาการของแต่ละต้นนะครับ แล้วก็รวมถึงต้นอายุ 2-3 ปีนำ อาการนี่ก็ถือว่าหนักมากนะครับ สำหรับทุเรียนปลูกใหม่ที่ปลูกในช่วงต้นฝนเมื่อกี้นี่ เป็นหนักถึงขนาดบ่เหลือจักใบเลย ร่วงแล้วก็ยอดแห้งแทบทุกยอดเลยนะครับ นี่คืออาการที่เป็นหนักของทุเรียนปลูกใหม่หรือว่าทุเรียนน้อยนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นจนเกินไป เฮ็ดให้เกิดความภูมิต้านทานบ่ไหว ก็ทำให้เกิดเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราเข้ามาในลำต้น อันนี้เป็นต้นอายุขนาด 4 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นอายุขนาด 2 ปีนะครับ ว่าอาการลักษณะเป็นจั่งใด และช่วงนี้สภาพอากาศเป็นจั่งใดแล้ว อันนี้ก็เป็นแปลงทุเรียนที่อายุขนาด 2 ปีนะครับ บางต้นก็ค่อนข้างสมบูรณ์หรือว่าต้นใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งต้นที่มีปัญหากันดีกว่าว่า ถ้ามีอากาศหนาวแล้วจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่ต้นที่อาการมากสุด หรือถึงต้นอาการน้อยสุดนะครับ อยากให้เบิ่งครับ การที่เป็นนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ในช่วงก่อนหน้าหนาว เนื่องจากต้น 2 ปีเนี่ยตายไป ก็เลยต้องเป็นการปลูกแซม อันนี้ก็ถือว่ามีอาการคือกันครับผม การของยอดแห้งนะครับ การของยอดแห้งใบโลน และตรงนี้ยังเป็นอาการบ่ทันรุนแรงปานใดเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งต้นที่อาการรุนแรง ครับบ่แม่นว่า ต้นใหญ่แล้วจะบ่เป็นนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้เกิดจากอากาศนะครับหนาวเย็นจนเกินไป เฮ็ดให้ภูมิต้านทานของทุเรียน บ่สามารถต้านทานเชื้อโรคได้เฮ็ดให้เกิดโรคใบแห้งนะครับ โรคเชื้อรา ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ที่อยู่ในโซนภาคอีสาน ซึ่งปลูกทุเรียน ให้เห็นปัญหานี้ว่าทุเรียน ถึงสิต้น ใหญ่แล้วก็ สามารถเกิดปัญหาลักษณะนี้ได้คือกัน ฉะนั้นนะครับผมอยากให้ติดตาม นะครับวิเคราะห์ว่าเป็นจั่งใด ซึ่งอาการของทุเรียนลักษณะนี้นะครับ ผมก็อยากให้ไปเบิ่งนะครับการ เกิดเชื้อรานะครับให้ทุกคนศึกษาว่า เชื้อราแต่ละโตเฮ็ดให้เกิดหยังครับจั่งสิเป็น ราใบแห้งนะครับกินใบ นะครับซึ่งเกิดจาก อุณหภูมิเย็นครับ เฮ็ดให้ภูมิต้านทานของต้นทุเรียนเองบ่สามารถ สร้างภูมิต้านทานได้ก็จะเกิดเชื้อโรค ต่างๆโรคใบแห้งนะครับโรคใบจุดนะครับ นี่ก็เป็นเชื้อราอีกประเภทหนึ่งทั้งนั้นทั้งนี้เลือกยาให้เหมาะสมในการ ฉีดหรือว่ารักษานะครับ ตอนนี้จะหมดหนาวแล้วครับจะเริ่มหมดหนาวแล้วก็ อันนี้ก็ แตกใบใหม่แตกยอดใหม่ออกมานะครับอันนี้ก็ได้ฉีดยาไปสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อป้องกัน แต่ก็บางต้นก็ยัง ภูมิต้านทานบ่ดีก็มีอาการแน่ อันนี้ก็ถือว่ากำลังจะพักฟื้นนะครับ กำลังจะฟื้นตัว นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ขนาด เกือบสูงท่วมหัวนะครับหรือขนาด2 เมตรก็ยังมีอาการอยู่นะครับ ก็ถือว่าอาการค่อนข้างรุนแรง ซึ่งก็ผ่านหนาวไปแล้วครับผ่าน สาเหตุที่เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่า ทุเรียนที่ปลูกบนเขานะครับ เวลาหนาวก็ หนาวจัด เวลาร้อนก็ร้อนจัดคือกัน ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับถ้ารักษาบ่ทันนะครับ หรือว่าอากาศหนาว โดนจนเกินไป ต้นทุเรียนเองก็บ่สามารถ จะยืนต้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นที่อาการหนักที่สุดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เจออากาศแบบรุนแรง หรือว่าแบบทรหดแบบบนเขาเนี่ย ซึ่งอากาศหนาวมาทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้อาทิตย์ละ 3-4 มื้อ หรือบางอาทิตย์ หนาวโดนกว่านั้นครับอุณหภูมิ ถึงขนาด6องศา เกือบ0องศาเลยก็ว่าได้เฮ็ดให้ต้น ทุเรียนบางต้นนะครับ ถึงกับยืนต้นตายเลยก็มี อันนี้ขนาด2ปีนะครับ ยังบ่รอด ฉะนั้นบ่ต้อง ตกใจไปนะครับสำหรับทุเรียนน้อย นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ยืนต้นตายสำหรับทุเรียน อายุ2ปีนะครับ ทุเรียนน้อยก็ถ้ารับอากาศบ่ไหวก็ มีโอกาสนอกหนาวได้คือกัน อันนี้ก็เริ่มปรับสภาพแล้วนะครับ หลังจาก ที่หนาวกันไป หลายระลอกนะครับ ในช่วง เดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับ เฮ็ดให้ทุเรียนยอดแห้งตอนนี้ก็ได้ฉีดสารบำรุงนะครับ ตอนนี้กำลังฟื้นนะครับ ก็หลายต้นก็ฟื้นหลายต้นก็ ต้องซ่อมแซมกันไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะที่ ผ่านหนาวแล้วนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อเกษตรกรถ้ารู้จักวิธีการป้องกันนะครับ ต้นก็สิบ่โทรมนะครับ แต่ถ้าต้นใดโทรมก็ต้อง อีกสักระยะหนึ่งหรือว่าบำรุงอีกสักระยะหนึ่งต้นก็จะกลับมายืนต้นได้คือเก่านะครับผม หลายต้นนะครับที่ซ่อมแซมในช่วง ฝนเมื่อกี้นะครับ ก็บ่สามารถที่ทนหนาวได้ก็เฮ็ดให้ยืนต้นตาย ในแต่ละแปลงนะครับ อาจจะมีจังลักษณะนี้ นี่เป็นแปลงที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็อยากให้เห็น เพราะว่าแปลงนี้อยู่เทิงบนเขานะครับ บ่แม่นว่าต้นใหญ่แล้วสิบ่มีอาการนะครับ ถึงสิใหญ่ขนาดใดนะครับแต่เจอกับ อุณหภูมิเทิงเขานะครับ หลายต้นก็มีอาการได้คือกันนะครับถ้าเฮา บ่มีตัวซอยหรือว่าบ่มีวิธีการบำรุงรักษาในช่วงก่อนหน้าหนาวนะครับ เฮ็ดให้ใบหล่น หรืออีกระยะหนึ่งนะครับ ก็อาจจะว่าเป็นช่วงผลิใบ ของต้นไม้หลายต้นนะครับ อาจจะมีส่งผลกระทบต่อต้นทุเรียนเอง เนื่องจากปรับ สภาพบ่ทันเจอทั้งลมหนาวและลมร้อนนะครับ ในสภาพอากาศเดียวกัน มื้อเดียวกันกลางเว็นร้อนกลางคืนหนาวนะครับ ทุเรียนหลายต้นก็ถือว่าน็อก ใบหล่นกันเลยก็มี เดี๋ยวผมอยากให้เบิ่งต้นที่เพิ่นใช้สารนะครับ ก็คือว่าฉีดแล้วสมบูรณ์นะครับบ่เฮ็ดให้ใบร่วงก็มีคือกันเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิใกล้เคียงกัน ผู้ใดรักษาทันหรือว่ามีสูตรเด็ดสูตรยาดี ก็รักษาต้นได้ค่อนข้างสมบูรณ์ ผู้ใดบ่มีตัวเด็ดตัวดีก็อาจสิมีปัญหาแหน่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่นะครับ แปลงที่ผมพูดถึงว่าเพิ่นรักษาได้นะครับ ความบอบช้ำถามว่ามีบ่ก็พอมีอยู่นิดหน่อยนะครับ น้อยอีหลีนะครับ ก็มีใบคือกันนะครับ ว่าบ่แม่นว่าบ่เป็นนะครับ ลักษณะของนะครับ หนาวมากก็เฮ็ดให้ใบไหม้ใบจุดคือกันนะครับ กับใบหล่นก็มีคือกันครับผมบ่แม่นว่าบ่มี แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เพิ่นฉีดยาป้องกัน ต้นก็เลยบ่มีปัญหาหลายสักส่ำใด อันนี้ต้นนี้ขนาดยังน้อยนะครับ ความสูงแค่เมตรกว่าๆนะครับ หรือประมาณเกือบ2 เมตรนั่นเอง เดี๋ยวผมอยากให้เบิ่งต้นใหญ่นะครับ อันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ก็มีอาการนิดนึงนะครับ เป็นใบร่นนิดหน่อยนะครับ ด้านที่โดนแสงแดดหรือว่าแสงอาทิตย์นะครับ ด้านตะวันออกนะครับ ก็มีอาการใบร่วงแน่นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็สภาพ 80-90%ครับ นิดหน่อยนะครับ ผ่านช่วงหนาวแล้วตอนนี้กำลังแตกยอดนะครับ ผมสอบถามเพิ่นว่าสารตัวใดที่เฮาฉีดป้องกันนะครับ ก็เป็นสารบำรุงทั่วไปนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เลือกแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ สารบำรุงก็มีสารป้องกันนำนะครับ เช่นป้องกันหนาว ป้องกันเชื้อรา เชื้อราใบจุดต่างๆ เพิ่นก็ใส่หลายตัวฉีดร่วมกันคือกันครับผมบ่แม่นว่าสิใส่ตัวเดียวหายเลยบ่แม่นว่าฉีดทีเดียวหายเลย ก็ฉีดตามกำหนดครับ1 อาทิตย์ หรือว่าบางตัวก็2 อาทิตย์ก็มีนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็สิรักษาสภาพของทุเรียนไว้ให้ได้เบิ่งสวยงามจั่งซี้นะครับบ่ได้บอบช้ำได้หลายปานใดในช่วงหนาวบ่แม่นว่ามีแต่ต้นใหญ่นะครับต้นน้อยในแปลงนี้เพิ่นก็มีคือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นน้อยของเพิ่นนะครับ ต้นน้อยของเพิ่นก็บ่ได้บอบช้ำจนเกินไปก็มีอาการยอดแห้งคือกัน ถึงสิมียาดีก็มีอาการนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิอากาศบนเขานี่ค่อนข้างโหดร้ายคือกันนะครับ ก็มีอาการอยู่ตอนนี้กำลังฟื้นครับผม สารที่ฉีดโดยทั่วไปก็เป็นสารป้องกันนะครับแล้วก็สารเสริมบำรุงต่างๆนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ทดสอบเองนะครับในร้านขายทั่วไปศึกษานั่นเองครับ เพราะว่ายาบางตัวอาจจะบ่ถืกกับในแต่ละพื้นที่นะครับบ่การันตีว่าฉีดตัวนี้แล้วจะหายในพื้นที่นี้นะครับ บางตัวนะครับ หรือว่าใช้กันปริมาณก็มีผลกระทบต่อต้นไม้เองนะครับ ใส่หลายก็เฮ็ดให้ต้นแพ้หรือชะงักได้ หรือว่าใส่น้อยก็อาจบ่ส่งผล ดีนะครับ ก็ ทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าน้อยเกินไปก็ยังมีอาการคือเก่านะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เลือกให้เหมาะสม นะครับกับปริมาณ หรือว่าขนาดของทุเรียนเองนะครับผม ครับผมหลายต้นโดยรวมนะครับ ทุเรียนของแปลงนี้เนื้อที่เกือบ 20 ไร่นะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับ ก็เสียหายบ้างนิดหน่อยนะครับ บอบช้ำจากอากาศหนาวของ ปี 2563 นะครับ ตอนนี้ก็ 2564 แล้ว หรือว่าพ้นหนาวไปแล้วนะครับ ต้นทุเรียนก็ยังยืนต้นได้อยู่ นะครับ ในแปลงนี้ ก็ฝากไว้ครับ ถึงเกษตรทั่วไปนะครับ ที่อยากเฮ็ดทุเรียนนะครับบ่แม่นว่าบ่มีปัญหาปลูกแล้วจะหายเลยบ่แม่นนะครับผม ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องมีการให้น้ำให้ปุ๋ย ให้ยาน้ำนะครับ อันนี้เป็นต้นน้อยที่เพิ่น ลงสามไม้นะครับ หรือว่า ปีที่แล้วเกิดปัญหา นะครับ ก็เลยต้อง ลงไม้คือกัน เพิ่นก็มีปัญหาของเพิ่นคือกันนะครับ เพราะว่าทุก อาชีพนะครับบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดการเกษตรหรือว่าเฮ็ดหยังต่างๆนะครับ ก็มีปัญหา ก็ต้องหาวิธีแก้กันไปนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งบ่แม่นทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็น ไม้เศรษฐกิจนะครับ ตามมาเบิ่งเลยครับ ครับผมก็อยากให้เบิ่งครับ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดนะครับ ซึ่งหนาวนี่ก็บอบช้ำคือกันนะครับบ่แม่นว่าสิเป็นแต่ทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นไม้ต่างถิ่นนะครับอะโวคาโดทุเรียน หรือหลายสายพันธุ์นะครับ หลายชนิดนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับผม ซึ่งเจอ กับหนาวนี่ก็เฮ็ดให้ใบแห้ง คือกันเป็นได้คือกันนะครับ บ่แม่นว่าสิเป็นแต่ทุเรียนนะครับบ่แม่นว่าเลี้ยงยากแต่ทุเรียน อากาศบนเขาค่อนข้างโหดร้ายครับผม ทั้งนั้นทั้งนี้ผู้ใดอยากปลูก ไม้เศรษฐกิจ หรือว่าไม้แปลกๆต่างๆนะครับก็ศึกษาให้ดีครับบ่ว่าสิเป็นการปลูกการบำรุงรักษา นะครับ ไปหาหมอที่ก็คือคนเลยล่ะครับมีทุกตัวยา บ่ว่าสิเป็นยาบำรุง ยากันหนาวกันเชื้อรา เป็นฮอร์โมนต่างๆ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็รักษาและดูแลนะครับ ให้เกิดผลประโยชน์ ให้เกิดผลดี แก่ต้นไม้เองและ ตัวเจ้าของผู้ปลูกหรือว่าเจ้าของสวน ฝากไว้คำนี้ครับผม คลิปนี้กับทุเรียน หน้าหนาว ก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกร สู่ผู้สู่คนเลยทีเดียว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผม สวัสดีครับ